ในโลกที่ทุกคนกำลังเร่งทำงานหนักขึ้นทุกวัน หลายคนเข้าใจว่า ความขยันคือกุญแจสู่ความรวย แต่ในความจริง คนที่รวยที่สุดในโลก กลับไม่ได้ขยันที่สุด แต่ฉลาดที่สุดในการใช้แรง เพราะคนรวยไม่ได้ใช้แรงเพื่อทำงาน แต่ใช้ความคิดเพื่อสร้างระบบให้แรงทำงานแทน ขยันไม่พอถ้าคิดไม่เป็น ลองคิดตามดูครับ มีคนมากมายที่ตื่นตี 5ทำงานหนักจนถึงเที่ยงคืน แต่รายได้ก็ยังเท่าเดิม ในขณะที่อีกคนหนึ่ง ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน กลับมีรายได้มากกว่าหลายเท่า ความต่างไม่ใช่เรื่องเวลา แต่คือทิศทาง คนแรกใช้เวลาเพื่อทำ ส่วนคนที่สองใช้เวลาเพื่อคิดก่อนทำ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดคนรวย ใช้ความคิดแทนแรง ทำให้น้อยแต่ได้มาก สมองคนรวยคิดเป็นระบบ ไม่ใช่รายวัน คนทั่วไปมักทำงานไปวันๆทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวัน แต่คนรวยไม่ทำแบบนั้น เขาจะถามตัวเองก่อนเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่วันนี้ จะพาฉันไปไหน เขาไม่ได้แค่ทำงานให้เสร็จ แต่สร้างระบบให้มันทำแทน ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะขายของเองทุกวัน เขาสร้างระบบขายอัตโนมัติ แทนที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาสร้างทีม แทนที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆ เขาให้เงินทำงานแทน คนรวยเข้าใจว่า แรงกายมีจำกัด แต่ระบบไม่มีวันหมดแรง คิดก่อนทำคือหัวใจของการได้มากด้วยแรงน้อย คนจนมักพูดว่าไม่มีเวลา แต่คนรวยจะตอบว่า ฉันต้องคิดให้เจอทางที่ใช้เวลาให้น้อยลง แทนที่จะเพิ่มชั่วโมงทำงาน เขาจะเพิ่มประสิทธิภาพ แทนที่จะใช้แรงเพิ่ม เขาจะใช้ไอเดีย เพราะเขารู้ว่าในเกมชีวิต คนที่ชนะไม่ใช่คนที่ทำมากที่สุด แต่คือคนที่คิดเป็นที่สุด คนรวยถามคำถามที่ต่างออกไป เวลาคนทั่วไปมีปัญหา เขาจะถามว่าทำไมมันยากขนาดนี้ แต่คนรวยจะถามว่า มีวิธีไหนบ้างที่ง่ายกว่า เวลาคนทั่วไปได้เงินเดือน เขาจะถามว่า พอไหม แต่คนรวยจะถามว่า ฉันจะเอาเงินนี้ไปต่อยอดยังไง คำถามที่คุณถามกับตัวเองในแต่ละวัน คือสิ่งที่กำหนดคุณภาพของชีวิตคุณ เพราะคนที่ถามคำถามฉลาด จะได้คำตอบที่ฉลาดกว่าเสมอ คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง ลูกจ้างคิดว่า ฉันต้องทำให้มาก เพื่อที่จะได้เงินมาก แต่เจ้าของคิดว่า ฉันจะสร้างระบบให้เงินไหลเข้ามาเองได้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องของตำแหน่ง แต่คือวิธีคิด คนรวยมองงานทุกอย่างเหมือนการปลูกต้นไม้ ตอนแรกต้องใช้แรง แต่พอรดน้ำอย่างถูกวิธี มันจะโตและให้ผลผลิตเอง คนทั่วไปมัวแต่วิ่งเก็บผลไม้ทุกวัน แต่คนรวยปลูกสวนผลไม้ให้เก็บได้ตลอดชีวิต ทำงานกับเวลาไม่ใช่แข่งกับเวลา คนชนทำงานแข่งกับเวลา ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งเหนื่อย แต่คนรวยทำงานกับเวลา ยิ่งเวลาผ่านไป ระบบยิ่งโต เพราะเขาไม่ใช้เวลาเพื่อแลกเงิน แต่ใช้เวลาเพื่อสร้างสิ่งที่หาเงินให้เขา อาจเป็นธุรกิจ ทักษะ หรือความรู้บางอย่างที่สร้างรายได้ในระยะยาว ลองถามตัวเองวันนี้ว่า สิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน จะยังทำเงินให้คุณในอีก 5 ปีข้างหน้าไหม ถ้าไม่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้ว ใช้ความคิดแทนแรง ไม่ได้หมายถึงการขี้เกียจ แต่มันหมายถึงการคิดให้ถูกก่อนลงมือ เพราะถ้าคุณคิดผิด ต่อให้ขยันแค่ไหน ก็แค่เหนื่อยในทิศทางที่ผิด แต่ถ้าคุณคิดถูก ต่อให้ใช้แรงน้อย ก็สามารถเดินได้ไกลกว่า จำไว้นะครับ คนรวยไม่ได้ขยันกว่าเรา เขาแค่คิดก่อนลงแรง และเมื่อคิดถูก ทุกแรงที่ใช้กลายเป็นพลังที่คูณไม่ใช่ลบ